เสียบข้างเสริมรากใช้วัสดุให้ดีกว่าเก่า สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พานะครับเพื่อนๆมาตามผลการ เสียบข้างทุเรียนนะครับ ต้นตอ พันธุ์พื้นเมืองโดยใช้ยอดหมอนทองครับผม แล้วก็ มาดูผลการเสริมราก ต้นตอนะครับ ของทุเรียนนกนะครับ หรือว่าทุเรียนป่าชนิดนี้เข้ากับตอทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งนะครับวันนี้มาติดตามผลการเสียบข้างเนื่องจากว่า หลาย ๆ ครั้งนะครับที่เพื่อนๆนะครับที่ใช้วิธีการเสียบข้างต้นทุเรียนโดยใช้วัสดุ ตัวเดิมครับผม หรือว่าตัวซีลใสชนิดนี้นะครับค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จน้อย เนื่องจากว่าตัวซีลใสตัวนี้นะครับต้องใช้ รายละเอียดนะครับ หรือว่าวิธีการพันค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนสักนิดครับผม เพราะว่า ลักษณะของเทปใสชนิดนี้นะครับ เวลาเราพันถ้าเกิดเราพันแน่นเกินไป ก็จะไปกดทับบริเวณตายอดทุเรียนที่กำลังแตกของเรานะครับทำให้ไม่สามารถ โตนะครับ แล้วก็แตกยอดออกมาได้ วันนี้ก็เลยใช้วัสดุตัวซีลใสครับผม หรือว่าตัวซีลผลไม้ หรือว่าซีลขนมชนิดนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวก็จะใช้ในการเสียบข้างทุเรียนต้นโตนะครับ หรือว่า ต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วครับผม วันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มา เปิดผ้าใสกันดูนะครับว่าการใช้วัสดุชนิดชนิดนี้นะครับ สามารถตอบโจทย์ ให้กับมือใหม่ได้อย่างไรครับผม ซึ่งต้นนี้นะครับผมจะเสียบเอาไว้ตั้งแต่ช่วงที่มีฝนตกครับผม แล้วก็ใช้วัสดุอีกตัวหนึ่งช่วยก็คือ ตัวพันผ้าพันเกลียวก๊อกน้ำนะครับ เพื่อป้องกันน้ำที่หยดออกมานะครับ ที่ไหลลงมาโดนสัมผัสยอดของเรา ซึ่งเป็นสาเหตุให้ต้นทุเรียนนะครับ ยอดทุเรียนโดนน้ำก็จะ ตายไปในที่สุด ก็เสียบในช่วงของน้ำ ท่วมพอดีครับผม แล้วก็ฝนกำลังตกอยู่ ก็เรียกว่าเป็นการเสียบข้างในหน้าฝนเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเรามาเปิดดูนะครับว่า ผลจะเป็นเช่นไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดคัตเตอร์นะครับ กรีดแผลดูเลย นี่นะครับ ลักษณะของการแตกยอด ทุเรียนจะเริ่มมีการแตกยอดอ่อนออกมาแล้วครับ แล้วก็ลักษณะข้างล่างแผลค่อนข้างจะ สมานและก็สมบูรณ์ได้ดี ลักษณะตัว ซีลใสนะครับ ตัวซีลผลไม้ที่ใช้ในการเสียบข้าง ซึ่งวิธีนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆสามารถเสียบข้างได้ประสบผลสำเร็จ ได้เยอะกว่าเลยทีเดียว อาจจะพันยากสักนิดนะครับ เพราะว่า ตัววัสดุตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับการ เสียบข้างทุเรียนต้นโตๆ แต่ข้อดีของเขาก็คือจะช่วยป้องกันการกดทับบริเวณตายอดทุเรียนที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ของทุเรียน ซึ่งตัวนี้นะครับเราต้องใช้วิธีในการพันด้วยความระมัดระวัง แต่ถ้าเป็นซีลใสตัวนี้ก็คือให้เพื่อนๆพันได้ตามปกติได้เลย สามรอบสี่รอบ แล้วติดง่ายมากครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับว่าลักษณะ จะเป็นเช่นไรครับผม ครับลักษณะการเดินยอดนะครับ หรือว่าการแตกยอด ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็โตได้อย่างดีนะครับ ในการเสียบข้างโดยใช้วัสดุตัวใหม่แล้วก็เสียบข้างในหน้าฝน ลักษณะแผลนะครับก็สมานแล้วก็ติดกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว มีการสร้างยอดแล้วก็สร้างใบ ส่วนลักษณะแผลของต้นเสียบข้าง ต้นเสริมรากที่เป็นต้นตอของทุเรียนนกก็สมานกันแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีดีๆนะครับที่นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ ตอบโจทย์สมาชิกนะครับ หรือว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่ มีพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยในการปลูกทุเรียนครับผม ก็แนะนำนะครับให้ใช้ต้นตอทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองปลูกลงไปก่อน แล้วก็ ใช้วิธีการเสริมรากครับผม ด้วยต้นตอทุเรียนนก หรือว่าจะใช้ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเสริมรากช่วยอีกแรงหนึ่งก็ได้ เพราะว่า ต้นทุเรียนนกนะครับค่อนข้างจะหายากสักนิดนึง แล้วก็ราคาก็ยังสูงอยู่ หลังจากที่ เสียบข้างยอดเริ่มเดินลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เป็นการช่วยกระตุ้นให้ ยอดพันธุ์ดีของเรานะครับ ได้เจริญเติบโตแล้วก็โตได้อย่างรวดเร็วครับผม ครับหลังจากที่เราเปิดผ้าเทปนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการ แตกยอดของต้นนะครับ กิ่งเสียบข้างพันธุ์ดีที่เราเสียบเข้าไป วิธีที่จะช่วยให้ทุเรียนนะครับ ได้เดินยอดพันธุ์ดีได้อย่างรวดเร็วก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ใช้วิธีการตัดต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองลงมาเล็กน้อยนะครับ ครับผมหลังจากที่ตาทุเรียนนะครับ มีการ เดินยอดครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้วิธีในการกระตุ้นให้ยอดพันธุ์ดีนะครับ ได้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วก็คือจะใช้วิธีการตัดนะครับ บริเวณยอดทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองออก แล้วก็เหลือ กิ่งนะครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเอาไว้สักสองกิ่ง เพื่อ เป็นตัวช่วยนะครับ ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ เลี้ยงลำต้นในขณะที่ ยอดพันธุ์ดีของเรานะครับ ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ก็ให้ตัดทิ้งไปเลยครับผม แล้วผลที่ได้ก็คือยอดพันธุ์ดีของเราก็จะจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ ก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆชาวเกษตรกรได้บ้างนะครับ ในการนำไปประยุกต์ใช้ในแปลงทุเรียนของท่านเองครับผม ครับ สวัสดีครับ